น่ากลัวนะพี่อะผมบอกแล้วน่ากลัวนะ
โอ้ไม่กลัวครับไม่ใช่เกมผีผมไม่กลัวหรอก
ไอ้เหี้ยมันไม่เบีย
มันก็ไม่ต่างอะไรจากผีหรอก jump scare รู้จักว่า
ใช่
อย่างนั้นก็น่ากลัวอยู่แต่ให้1 เต็ม 10อยู่ดี
มันวากพี่มันวากแบบว้า ว้าอะไรเงี้ยพี่ไม่กลัว
ไม่น่ากลัวละไม่น่ากลัวอะไรเงี้ย
จะวางแล้วก็ปัญญาอ่อนเลย
<laughs> ลิงมันยาว
Unreal Engine
ผมเชิญแล้วนะผมเชิญแล้วนะขึ้นว่า
ขึ้นขึ้นขึ้น
ขึ้นครับขึ้นครับ
มาเลยมาเลย พี่เอาด่านไหนวะพี่
กำลังจะหาให้เลย
ผมว่าเอาด่านนี้เอาด่านนี้นะ
ตามบัตร
ด่านสว่างสว่างก็ได้มั้ง
Red Boot พี่ Red Boot Park
อ่าได้
ย้ายก็ตามบัตรประชาชน
ตามบัตรประชาชนประมาณนั้น
ใช่ใช่
พี่เอาตามบัตรประชาชนปะผมสร้างแล้วนะ
เออตามบัตรประชาชนนะได้หี
เหี้ยเนี่ยสัตว์
ก็เดี๋ยวให้ฮัทพิมพ์มาในกลุ่มให้แป๊บนึง
พร้อมหรือยังเนี่ยโทรอะไรคุยอะไรเนี่ย
ก็นึกว่าสร้างแล้ว
ผมสร้างแล้วนะทั้งนั้นอ่ะมันมีด่านเดียวนี่แหละที่มัน
อ่าโอเค
เดี๋ยวเขาบอกเอาเขียนแล้วจะเขียนได้ก่อน
เฟี้ยวๆเขียนพี่เขียนเลย
ใช่ <laughs>
พี่ไอเขียนได้ไหม
ไม่ผมไม่รู้ว่ารับเวลานะไอ้สัตว์
อะไรเนี่ย
<laughs> กลัวนะพี่อย่ากลัวนะพี่เห็นไหม
เขียนอะไรในข้อความกลางจอนะ
พร้อมหรือยังมันบอกพร้อมหรือยังเฮ้ยมาว่ะ
โอ้ย
เชี่ย
มาเร็ว
ลดพลังงานแสงโซล่า
เฮ้ย พี่วินหาซื้อรถอย่างนี้สักคันเลยไปเที่ยว
เออ
มาเร็ว
นี่ไงพี่พามาเที่ยวแล้วนี่สวัสดีปีใหม่น้องชายสวัสดีปีใหม่
พาคนยังไงในป่าอย่างเงี้ย
สวัสดีปีใหม่พี่ชาย
<laughs> ไอสัตว์
ไหนลองกด
ไปเตรียมวางไว้
G อันนี้ลองกด G มันเราอ๋อมันเราจะกด G ทำไม
เชี่ย
เฮ้ย
เพื่ออะไร
ภาพในเกมผมมีปัญหานิดนึงแป๊บนึง
ต่อยกันได้ปะ
ภาพอย่างสวยเลยอะ
มันเบลอเกินมันเบลอเกินแป๊บนึงผมกำลัง
ภาพมันเบลอหรือเธอไม่ชัดเจน
เฮ้ย
motion blur ผมเปิด motion blur
เฮ้ย พี่ย่าพี่ย่าพี่ย่า
เฮ้ยเสียงอะไร
เฮ้ยเสียงไอ้สัตว์เสียงพี่
อีมาแล้ว
เฮ้ยมันเอาแล้วกูเข้าบ้านก่อนเลยสัตว์
เสียงหมาพี่เสียงหมาเสียงหมา
ขึ้นรถ
แบ็ก sniper นี้เอา snipe ก่อนแบ็ก snipe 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 อยู่ในตู้อยู่ในตู้ใช่ใช่อยู่ในตู้
เออตอนไหนผมอยู่ในนั้นใช่ปะ ไหนไหนไหน
อ๋อนี่อาวุธอยู่นี่เหรอ
ไหนพี่
เอา snipe ไป snipe
เอาว่า
เฮ้ยพี่ผมเอาโดรนไปนะ
อุ้ยมืดแล้วไอ้สัตว์มืดแล้ว
เฮ้ย
พี่ไอ้ผมยังไม่เห็นปืนผมเลย
อะไร เฮ้ยเสียงอะไร <laughs> กูกลัว
เชียบ ปิดประตูก่อนละไอ้
เชี่ย
เอาไงเอาไงพี่เอา
เชี่ยเปิด
เฮ้ย
ไงเอาไงเอาไง
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงหมาหอน
เฮีย แม่งเฮียน่ากลัวเกมผีอีกอีเวนแล้วมันเล่นยังไงอ่ะเกมเนี้ยถึงจะชนะ
<laughs> มีใคร ต้องฆ่าพี่พุทธไง
เออพี่
ต้องฆ่าพี่ฟุตพี่
ฆ่าหรือล่าหรือจับมาก็ได้
อ๋อ
ไปทางไหนเนี่ย
เออ
รอด้วย
ซ้ายหรือขวา
รอ
พี่วิน
พี่
ด้วย
นำพี่วินนำเลยพี่
กูเออ
พี่เลยอ่ะ
อันกับ นำเลย
มึงไม่กลัวมึงนำดิ
ก็เสียว
แบกมึงนำเออมึงนำดีกว่าเออ
เดี๋ยวนำให้เดี๋ยวนำให้มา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 
คนมีปืนต้องนำเป้าวะ
ไอสัตว์ให้กูถือมีดนำ
เออมีอยู่คนเดียว
what the fuck
ข้างหลังพี่
ใช่เหรอไม่มี
อย่า
อย่าอย่า
เฮ้ยนี่ผม อยู่นิ่งๆก่อนพี่อยู่นิ่งๆก่อน
เฮ้ยเชี่ยตกใจ
เฮ้ยเสียงอะไรเฮ้ย
เฮ้ย
หินนี่พี่หิน
หินหินหิน หิน
เชี่ยไอ้เชี่ยเอ้ย
แบกกูกลัว
ไอ้
เอ้ย
แบกกูกลัว
เฮ้ยมีบ้านมีบ้านมีบ้านข้างบนเห็นนะ
เฮ้ยขึ้นไปดูไหมขึ้นไปดูไหมขึ้นไปดูไหม
โอเค ได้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 
ขึ้นไปดู เราเก็บของได้
ได้ได้
มันน่าจะมีปืนน่าจะมีปืน
พี่เราหาของในบ้านได้เราหาของในบ้านใช่
เมียงเก็บไวจังวะพวกมึงเนี่ย
เฮ้ยตู้ไมโครเวฟมีอะไรไหม
เฮ้ย ไอสัตว์
ไม่ใช่ว่ะเฮ้ย
โอ้ยใครเปิด
เปิดทำไม
เฮ้ยกูกดรหัสผิดกู
ใครเปิดเนี่ ย
ปิด
เอาโทษ
ใส่รหัส
สิ
โทษโทษ
ผิดมันแจ้งเตือนผีมามันมาแน่บิ๊กฟุตมาแน่ปิดหน้าต่าง
ใช่เหรอพี่
เออ
ไว้ปิดหน้าต่างปิดหน้าต่างปิดหน้าต่างไว้ปิดม่านไว้
ปิดไฟปิดไว้ปิดม่านไว้
ใส่ตู้
เราตั้งรับเลยเราตั้งรับเลยมันมาแน่
ไม่เคยเห็นหน้ามันเลยอ่ะ
ปิดไฟปิดไฟปิดไฟทุกคนปิดไฟไฟ
ปิดไฟนะปิดไฟนะปิดไฟนะ
โคมไฟโคมไฟปิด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 
โอเค
ปิดแล้ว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 
สวย หน้าต่างปิดหน้าต่างตรงนี้
อุ้ยได้ยินเสียงอะไรไหม
เฮ้ย
ใช่เหรอ
ใช่พี่
เฮ้ยมันไม่มาหรอกเชื่อผมพี่
เออผมก็ว่ามันไม่มาหรอกไร้สาระว่ะเช้าแล้วเนี่ยไป
เออไป
พี่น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 ี่ขึ้นไปเลยพี่ไป
เอ้ยเช้าแล้วว่ะเช้าแล้วว่ะ
พี่กระโดดไปพี่ผมเคยเห็น
กระโดดได้กระโดดได้เออ
นี่ไงนี่ไงโดด โดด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 ตามมาเลยตามมาเลย
อ๋อ เย
โอเค
้
เอ้ยพี่ไอ้ดูข้างหลังระวังตาย
เออ
ได้
บิ๊กฟุตมันจะไม่หวนตามเรามาใช่ไหมบางทีเราจุก
บิ๊กฟุตกระโดดสูงป่ะวะ
มันตัวใหญ่ไหมอ่ะ
วิ่งวิ่ง
ตัวใหญ่อยู่นะตัวใหญ่กว่าเราอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ยโอ้
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย
ย
<laughs> เป็น
โอ้
โอ้ยกู
อะไรกันวะ
ย
เฮ้ยชุบกู
ยิวหน่อย
ขาหักโอ้ย
โอ้ย
แม่งเอ้ยไม่ยากหยุดกลางคันน่ะ
โอ้ย โอ้ยรอบไม่ได้เฮีย
ตายแล้ว
ไม่หยุดกลางคันเฉยเลย
เรากลับไปเอาของก่อนไหมเราเอากลับไปเอาของที่รถก่อนไหมเพราะว่ามันมีเหยื่อมีอะไรไว้ล่อบิ๊กฟุตได้นะกับดักเราก็
เฮ้ย
เออ
มี
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่
โอ้ย
ดูดูอะไรนี่มันคือซากสัตว์ที่มันโดนกระทืบ
มีปะ
ไหนซากสัตว์พี่อยู่ไหนก่อน
ให้ดูหน่อย
มันขอนไม้พี่ดูผิด
กูว่าอยู่
<laughs> มึงเนี่ยนะย่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอยเท้าต้องถ่ายรูป
มันว่า เอ้ย
มันบอกให้ถ่ายรูปเดี๋ยวผมถ่ายก่อน
ไหนรอยเท้า
แคะ
ถ่ายไว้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 
ไหน
เนี่ยรอยเท้า
เฮ้ยเสียงอะไรอะ
อ๋อนี่ไง
โอ
ผมถ่ายรูปไปแล้วผมถ่า
้
เราต้องถ่ายรูปไว้เบาะแสไงเราต้องตามหาเบาะแสของบิ๊กฟุตตอนเนี้ย
ยรูปไปแล้ว
ใช่ใครมีกล้องหาจุดตั้งกล้องเลยย่ากล้องที่มึงปะ
กล้องอยู่ผมหมดเลยกล้องอยู่ผมหมดเลย
เออหาจุดตั้งเลยหาใช่ใช่ใช่
ต้องอยู่กับวินก็ต้องตั้งให้ทั่วป่าเพราะว่าเราจะกดแท็บเล็ตเพื่อดูได้
กด Q กด
มันต้องรู้จุดวางอะไรจุดไหนเป็นจุดที่น่าจะมีมันนะ
Q ไม่เดี๋ยวกล้องเราตั้งไว้หน้านะก็ได้กับดักแล้วก็เอาเนื้อตั้งไว้อ่ะมันจะได้เห็นจุด
เฮ้ย
อ๋อได้
กับดักพอดีไงก
ว่ามันมา
็จะได้
เฮ้ยมีโดรนด้วยเหรอ
เอาเหยื่อ
เออ
วินกด Q ดูแล้วกดไปที่สมุดอันนั้นนั่นคือสิ่งที่เราต้องทำโน้ตในโน้ตอ่ะ
สิ่งที่เราต้องทำอ๋อนี่คือ quest เหรอเอา
ใช่
ใช่ใช่ใช่
ว่า
ถ่ายรูปไอ้รอยตีนมันแล้วก็ถ่ายรูปมันแบบจังๆถ่ายรูปคนที่ตาย
นี่ไงเราถ่ายเท้ามันไปแล้วรอบนึงอ่ะเราต้องหารอยเท้ามันอีก3รอย
ใช่
เออใช่
อ่ะทีนี้วินได้เอาแท็บเล็ตไปหรือยัง
หยิบแท็บเล็ตไปด้วย
ยังผมยังไม่มีแท็บเล็ต
นี่เอาไปเอาไปเอาไปเนี่ยเอาไป
นี่เหรอเอานี่เหรอหุ้ยเอาวะ
แล้วกดแท็บดูที่จะเห็นกล้องที่ย่าตั้งไว้อยู่อ่ะกล้อง
อะไร
ยังไม่ได้ตั้ง
เห็น
อ่ะ
อ๋อนี่ไงนี่ไงอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
พี่ยังไม่ได้ตั้ง
นั่นแหละเออนั่น
นี่ผม
ตั้งไว้แล้ว
คือกล้องที่ย่าตั้งไว้
ตั้งแล้วเนี่ย
พี่วันที่2 แล้วพี่คืนที่2แล้ว
อะไร สองได้เลย
สองแล้วสองแล้วสองแล้วมันจะค่ำแล้วมันจะค่ำแล้ว
ที่สองเลย คืนแรกยังไม่ทำอะไรเลย
เอาชีวิตรอด100 วันไงล่ะวิน
ช่วยกูด้วยผมตายพี่ผมตายแล้วพี่ผมตายแล้ว
แต่จะท้อขนาดนั้น
เหี้ยพอมืดปุ๊บ
เฮ้ยเสียงอะไร
เสียงผมไงพี่
เฮ้ย
ไม่รู้อ่ะ
เสียงอุ้ยใจเย็นนะใจเย็นรีบ
เสียงอะไรอ่ะเมื่อกี้
มันเหมือนเสียงตีนเลยนะเหมือนเสียงตีนเลย
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ใช่หรอกหิ่งห้อย
โอ้ยยิงวะไอสัตว์แม่งเอ้ยยิงหลอนไปใหญ่พี่ต้องหาบ้านผมว่าต้องหาบ้านพี่
พี่
ฝั่งนี้พี่ไปเลยไปเลยตรงมาตรงมาตรงมาพี่
ดูใน map ดูใน map อุ้ย
อุ้ยต้นไม้ล้ม
เฮ้ย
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 เฮ้ยเหี้ย
แม่งเอ้ย
มึงไงไม่เสียง
เสียตกใจไอสัตว์
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะไปก่อนอยู่ที่สว่างไว้อยู่รวมกันไว้
เฮีย
อย่าปล่อย
หันหน้า
เฮ้ย
ผมไว้
เข้าหา
บ้านบ้าน
ข้างหลัง
กัน
บ้านบ้านบ้าน
เข้า
รอผม
บ้านบ้าน
บ้านพักเข้าบ้านพักวินเข้าบ้านพักด่วนน้อง
ด้วย เชี่ย
เฮ้ย
จ้า
เฮ้ยมีรถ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 
มีรถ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 
สวยสวยขึ้นได้ไหมอะขึ้น
บ้า
เข้าบ้านก่อน
ไม่ได้
ไม่ได้
ครับพี่เข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อนเข้าบ้าน
ไม่ได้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 
เข้าบ้านก่อนเข้า
ก่อน
เข้ามาก่อน
บ้านก่อน
สำรวจบ้านสำรวจบ้านพี่สำรวจบ้าน
<laughs> กีตาร์
เฮ้ยกีตาร์
สำรวจบ้าน
เล่นได้
เอาเล่นได้เหรอ
เล่นได้
หากว่าเธอผ่านมาได้ยินเพลงนี้เอ้ยดีดีดีดิ
<laughs> เฮ้ยใจเย็น
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็ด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 
เฮ้ยปิดประตูก่อน
ปิดประตูปิดประตู เฮ้ยใครทำอะไรวะเฮียใครโทรมาวะ
รุดของก่อน
ไม่ใช่
ไม่มี
ไม่เสียงมันดังเสียงไอ้โทรศัพท์มันดังเมื่อกี้เออ
ไม่รู้ โทรศัพท์ ออกมาพี่ออกมา
กล่องในกล่องมีอะไรเอ้ยในกล่องมีกระสุนเก็บ
ออกมา
เฮ้ยเฮ้ย
กระสุน หาตามกล่องหาตามกล่องมันจะมีกระสุน
ไม่ รถที่จอดอยู่ผมว่ารถนักท่องเที่ยวที่ตายปะ
อาจจะ
เออว่ะ
เออ
ใช่
ถ่ายไหมหรือไง
เฮ้ย
เชี่ยอย่ารอดมาดิ
เสียงอะไร
พี่ย่าอีกแล้วพี่ย่า
อย่าย่าไอ้สัตว์
ถ้ามันมาคือจบเลยนะพี่เรายังไม่พร้อมว่ะพี่
ลองเปิดดูเฉยพี่ มันคงบอกเปิดประตูไม่เป็นหรอก
นี่ไงหลุม
สำรวจก่อนพี่
นี่ไง
มั้ง
สำรวจก่อนสำรวจก่อนสำรวจก่อน
หลุมศพนักท่องเที่ยวหรือเปล่า
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยกูเข้าห้อง
เข้ามาก่อนเข้ามาก่อนเฮ้ย
เชี่ยใครปิดประตู
อ่า พี่ร้องทำไมเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย
เสียงอะไรมันคือเสียงอะไรมันคือเสียงอะไร
เดี๋ยวพี่พูด
ไม่อยู่ฝั่งนู้น
เสียงมันร้องไงเสียงมันนั่นแหละ
ดิ เรายังไม่เห็นเต็มๆใช่ไหม
เฮ้ยใครเปิด เชี่ย
ไอ้วิน
มีคนในบ้านผมด้วยพี่ตกใจ
มีเรือด้วย
ปล่อยแล้ว
เชี่ยกูเปิดเลย
มันอยู่ตรงข้ามพี่ไอ้อยู่ตรงข้าม
เฮ้ยมันมา
เฮ้ย
ไอ้เชี่ย
เฮ้ยมันอยู่หน้าบ้านมันอยู่หน้าบ้าน
พี่ไปพี่พี่ไปพี่พี่มันมาพี่
มันอยู่หน้าบ้านวิน มันอยู่หน้าบ้านวิน
ผมบอกแล้วอย่าเปิดพี่อย่าเปิด
มันเข้ามา มันอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านวินบ้านวินแบ็คมันพังประตูอยู่
อยู่ไหนแล้วมันอยู่ไหนแล้วมันอยู่ไหนแล้ว
ยิง
ไหน
ยิงมันออกมาแล้วมึงเฮ้ยเข้าบ้านก่อน
มันยิงมันยิงมัน
ไอ้
เดี๋ยว
โอ้ยโอ้ยพี่ช่วยด้วยพี่
ไป ไปแล้ว
พี่โอ้ยโอ้ยเหี้ย
ย่า ย่า ย่า
ไอ้สัตว์ ทุบกู พี่
ย่าทำอะไรสักอย่างมึงเอาปืน
เหี้ยบ้านพังไอ้สัตว์บ้านพังยิงมันดิยิงมันใครมีปืนยิงมันดิโว้ย
มึงเอาปืน โอ้ย โอ้ยกูโดน
ยิง ยิงเออยิง
ยิงแล้ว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 
ช่วยกู
ยิงมันเลยเออชุบพี่หน่อยชุบพี่หน่อยแบ็ค
สวย มันอยู่หน้าบ้านโอ้ย กูตาย
อ้า
เฮ้ยมันมานี่มันมานี่มันอยู่กับไอ้แบ็คมันอยู่กับไอ้แบ็ค
ลูกผม
แบ็ค
โอ้ย
กูตาย กูตาย
โอ้ย
เออมันวิ่งหนีมันวิ่งหนีแล้วมันวิ่งหนีแล้วปิดไฟปิดไฟเออมันชุบได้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 
เฮ้ย
จุบได้จุบจุบจุบ
ชุบได้ชุบได้
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เดี๋ยวพี่ทำอะไรเนี่ยพี่
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
กด E
กูติดบั๊กหน้าต่าง
กด E ป่ะ
กูออกไม่ได้
เฮ้ยใครมาแล้ว
กลัวตายแล้วกลัวตายแล้ว
ไอ้เชี่ยบั๊กหน้าต่างฟรีไฟฟรีไฟช่วย
เฮ้ยชุบพี่ไอ้
ย่าชุบกูด่วน
ไม่ได้
พี่แล้วผมช่วยพี่นะ
แม็กมาชุบพี่ไอ้หน่อย
ทำมันสักอย่างพี่
โอ้ยชีวิต
ไอ้ย่าทำมันสักอย่างกูตายแล้วแล้วกูเหลือ
ไอ้สัตว์บั๊
ไม่มี
หนึ่ง
กกูติดบั๊ก
กล่องพยาบาลไม่มีกล่องพยาบาลไม่มีกล่องพยาบาล
เออพี่ไม่มีกล่องพยาบาลอ่ะ
กูตาย
ตัวมึงเลย
ผมทำไงอะ
ตายแล้วอ่ะวิน
ตายแล้ว
ชุบไม่ได้เออทำไมอ่ะ
เอาตายแล้ว
ตายแล้ว
เอาใหม่ไหมเริ่มใหม่ไหมหรือว่าอะไร
ไม่
โคตรน่ากลัว
ต้อง
ไม่ผมติดบั๊กไม่ต้องได้ไง
แล้ว ใคร แล้วใครอยู่ในหน้าต่าง
เชี่ย กูติดบั๊กหน้าต่าง
แล้วใครอยู่หน้า
ฟรีไฟฟรีไฟเอาไปเหอะแบบเนี้ย
โอ
เหี้ยโคตรน่ากลัวไอ้สัตว์โคตร
เค
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
น่ากลัวไอ้เหี้ยแม่งมาต่อยกูคนแรกเลยไอ้สัตว์
ผมบอกแล้วอย่าเปิดวอดิเปิดวอดิ
เองไงตัวเปิดเลยวิน
เมื่อกี้ดูจากเลือดนั้น BIGFOOT ถ้าเราจับมาได้จังๆนะวินไอสัตว์แล้วเราเอามีดไล่ฟันมันนะกูว่าไหวนะไอ้เหี้ย
จับยังไงวะพี่มันติดกับดักไงตอนมันติดกับดักเราก็
แม่ง
ใช่ต้องรอมาตีกับดักให้ได้เรามานั้นยิงแล้วยิงปืนหมดแล้วเราก็เอามีดฟันมันอ่ะไอ้วินกูว่าได้อยู่
ยิงยิงไงเออ พูดอะพูดได้ทำไม่ได้คือวิ่งหนีกันพี่คนแรกผมบอกเลย เอ้าแล้วเพิ่งมา เอ้า
เฮ้ย
เฮ้ย
เราเพิ่งมา
สร้างแคมป์กันนะสวัสดีปีใหม่น้องชายสวัสดี
เราไม่เคยเล่นเลยสวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่
สวัสดี
พี่ชายสวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่ครับ
ครับ ครับผมอ๋อปุ่มมันนี่คืออย่างนี้โอเค
อ๋อเพิ่งรู้นะเนี่ย
อ๋อ
อื
มาพร้อม
ม
ตอแหลกันจังเลยอ่ะ
<laughs>
เฮ้ย
เอาแท็บเล็ตก่อนละกัน
ปืนไหมเอาปืนมาปืนมาครับ
ไอ้เชี่ยไอ้คนมีปืนเมื่อกี้ไม่ยิงนะไอ้สัตว์แม่ง
ยิงพี่ยิงไม่เข้า
ใช่เหรอไม่ กล้องหรือ night vision เอ้ยมี night vision ด้วยว่ะเฟี้ยวว่ะ
จริงยิงเร็วผมยิง
ใช่เหรอมีเหรอ
ใช่มีผมจับไปคนแรกเลยไม่ให้เว้ยไม่ให้เว้ย
เฮ้ยผมตั้งกล้องไว้ที่บ้านนะอันนึง
ผมมีกับดักสองผมมีกับดักอยู่สองอันมีเนื้อป่ะล่ะ
โอเค
สวย
มีเนื้อป่ะเอาเนื้อดิบอ่ะมีเออ
มีเอามาแล้วเอามาแล้วแต่ว่าตั้งโซนนี้น่าจะไม่ช่วยอะไร
เอาไงถ้าตั้งก็ตั้งเลยกูว่าตั้งหน้ากล้องเลยเนี่ยจะได้รู้เลย
เอากระดับกันดิพี่เอากระดับกันดิได้ปะ
ตั้งหน้ากล้องเราจะได้รู้เลย
ได้
ตั้งตรงนี้ได้ปะ เนี่ยพี่เดินมาเหยียบดิ
เอาเดี๋ยวจะเอาเนื้อตั้งละ
พี่ไอเดินมาดิเหยียบได้ปะดิ test กับดักเออ
เหรอ
test ดิ
อ้า
ไอ้เหี้ย
ขากู
หงายอย่างนั้นเลยเหรอวะ what the fuck
อืม
เฮ้ยเอาตรงนั้นเหรอมึงวางตรงนี้เหรอ
เออ
เอ้ยเอาว่ะ
เออถ้าเกิดเราชัวร์เรารอดูกล้องก็ได้จากข้างใน
ก็เนี่ยกล้องผมตั้งไว้แล้วพี่กล้องผมตั้งไว้แล้วไปที่อื่นปะ
ผมบอกเลย ต้องมีเสียงต้องมีเสียงจริงๆมันต้องมีเสียงไว้พี่ถึงจะรอดมาได้
ใช่มันต้องมีเสียงล่อเว้ย
อ๋อต้องมีเสียงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
เออ
โอ้ยเฮียตกใจ
เสียงอย่างนี้มันไม่มาหรอกไอ้เหี้ยทำ
อาร์มเปิดวิทยุแล้วอาร์ม
ไปละ
กับดักเยอะๆทำกับดักเยอะๆมาตรงนี้ตรงนี้
ไปก่อนละ
อย่าไปไกลเกินนะไปกันชูไม่ทันนะชูไม่ทันนะ
เอาสักประมาณนี้ประมาณนี้ก็ได้เออ วางเลยวางเลยวางเลยเออนั่นแหละปักกล้องเข้าไปทีนี้ปักกล้อง
ปักไว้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 
ปักเข้าไปเออ
เฮ้ยมาแล้ววิ่งมาแล้ว
ไม่รู้
เช็คเช็คเคลียร์เคลียร์
หน้ากล้อง หน้ากล้องอ่ะ
หน้ากล้องหน้ากล้องเออเนี่ยอ่ะ
สวัสดีครับ
เคลียร์
เอาเฮียแบ็ควิ่งตกใจ
ใช่ใช่
สวัสดีครับ
เฮ้ยมันมาแล้วนี่
อะ
เฮ้ย
อะไรตรงไหน
เชี่ยมันมาแล้ว
มันเหยียบแท็บมันเหยียบแท็บ
กล้องไหน
ไหนไหนอยู่
มันเหยียบป่ะมันเหยียบ
เฮ้ย
ไหนอยู่ไหน
เอ้ยมันเหยียบมันเหยียบวิ่งหนีแล้วมันวิ่งหนีแล้วมันวิ่งหนีแล้ว
รออะไรล่ะบวกบวกบวกกันบวก
เฮียมันมาเลยอ่ะพอเปิดวิทยุมันมา 100% เลยอ่ะ
แถบไหนแถบไหนแถบไหน
ใช่ใช่ใช่แถบไหนแถบไหน
แถบ ฝั่งพี่พานี่ตรงนี้ตรงนี้นี่
กล้องสามน่ะ
มันวิ่งมาฝั่งนู้นวิ่งมาฝั่งนู้นวิ่งฝั่งนู้นนู่นนู่น
ใช่มันวิ่งไปฝั่ง
วิ่ง
เ
นู้น
ใช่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 
อ
แต่เอาไปด้วยเอาไปด้วย
ย้ายกล้องไหมทีนี้เราย้ายกล้องไหมเราคิดว่ามันไม่น่ามาแล้วเราหาจุด
ย้ายได้ย้ายได้ย้ายได้ แล้วเราจะถ่ายรูปมันยังไงอ่ะคือยังไงวิธีถ่ายรูป
เราหา
พี่มีกล้องพี่มีกล้อง
อ่ะไม่มีเห็นกล้องเลย
แล้วกล้องอยู่ที่ใครล่ะตอนเนี้ย
กล้องอยู่กับผมพี่
มีคนมีกล้องอ่ะ
อะไรนะพี่ยาพี่ยา
เอ
โอ้แล้วอยู่
ได้พี่ยา
อย่าต้องหาจังหวะถ่ายให้ได้อ่ะ
กับคน อยู่คนชอบวิ่งด้วย
เฮ้ยไม่วิ่งถ่ายอยู่แล้วถ่ายตลอด
ถ่ายนะถ่ายนะโอเคนะ
อุ้ย
เอาไงดีแบ็กตามทางขึ้นไปไหมหรือว่าไงหรือว่ารวมพลกันก่อน
ต้องหาบ้านพี่ต้องหาบ้าน
งั้นพี่ว่าไปเอาปืนข้างบนนี้ก่อนเพราะว่ามันจะมีปืนยาวกระบอกหนึ่ง
เฮ้ยวิน
ใครยิงวะ ผมไม่ได้ยิง
พี่วิน
ไอ้แบ็ค
เอาเหรอ
พี่วินทำไมวะพี่เกินไปผมไม่มีปืน
มันยิง ปืนกูไม่ได้เป็นปืนนั้นเว้ย
ที่อะไรเนี่ย
รอยเท้ารอยเท้ารอยเท้า
ถ่าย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 เราชนะ
เฮ้ยถ่ายไว้พี่ถ่ายไว้ถ่ายไว้
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
สวยน้องชาย
ชี้รอยเท้าว่ะ
เราจะปักหลักที่นี่
วางแถบเลยนะเอากล้องตั้งนอกบริเวณนี้เลยพี่
ได้ครับ
แล้วเดี๋ยวเข้ามาเก็บ
เฮ้ยขึ้นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหไอสัตว์
อีกแล้วเหรอ
หักกันอย่างนี้เลยเฮีย
ย่า ย่ากูลืมบอกไปว่ามันมี quest ที่ถ่ายบิ๊กฟุตบนต้นไม้ด้วยแปลว่ามันอาจจะอยู่บนต้นไม้หรือเปล่า
ผมวางแล้วนะผมวางแถบแล้วนะ
โอเคเดี๋ยวผมเอาแถบอันนี้วาง
โอเค
ผมรอตรงนี้นะพี่นะผมรอตรงนี้นะฝังผมเลย ฝัง
ได้เลยน้องชาย
ฮะ
โอเคกับดักมาแล้ว
พร้อมนะพร้อมนะ
เดี๋ยวพี่ตั้ง
พร้อมพร้อม
จุดไฟได้จุดไฟได้ตรงนี้
กล้อง
พี่เอากล้องหน่อยกล้องมาตั้งหน่อย
งั้นตั้งกล้องก่อนแล้วกันนะ
ใช่พี่ตั้งกล้องก่อนหน้าบ้านด้วย
ตั้งไว้แล้วกัน ตั้งนี่นะตั้งนี่นะ
เฮ้ย night vision มันดูโอ้
นี่ไง
night vision ไม่มีแบตไอ้สัตว์
โอ้ย ได้เฮ้ยเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
เฮ้ยเสียงอะไรเฮ้ยระวัง ระวังระวังแถบนะระวังแถบนะ
โอ้
เฮ้ย
เชี่ยเอ้ย
โดนอะไร
What the fuck วางไว้หน้าบ้านไอ้เหี้ย
ก็บอกแล้วผม
ก็บอก
ทางเข้า
เตือน
ไว้แล้ว
ทางออก
แล้ว
ว่าหน้า
แท้ๆ
รอบ
บ้าน
ไอ้เหี้ยเอ้ย
อะไรพี่เฮ้ยใครเปิด
ไอสัตว์
เสียงหญ้าขยับ
วิทยุ
หญ้าขยับ
มันพังบ้านนะผมบอกเลยมันพังบ้านนะ
ไม่พี่ ไม่เสียงวิทยุด้วยเมื่อกี้
เฮ้ยมา
นั่น
เฮ้ยมาแล้ว
แล้ว
ไงไอ้สัตว์ปิดม่านก่อนไอ้
ปิดไฟปิดไฟปิด
นิ่ง
ปิดม่าน
ไฟปิดไฟปิดไฟปิดไฟ
ปิดไฟหมดบ้าน
ปิดม่าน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 
มาแน่พี่ 100%
ดูว่ามันจะมาทางไหนมันมาทางหน้าต่างได้นะไอ้สัตว์
เราต้องไปรอดวะเนี่ย
มาได้มาได้ อยากเจออยากเจอเจอแล้วตายไอ้เหี้ย
คืนหนึ่งขออีกคืนหนึ่ง
ฟังข้อสันนิษฐานของกูนะก็คือถ้าเกิดแถบเลือดขึ้นอ่ะแปลว่าบิ๊กฟุตอยู่แถวนี้เว้ย
เฮ้ย เชี่ย นาฬิกาดัง
เฮ้ยมาข้างหน้าข้างหน้าพี่
เชี่ย
มันมา
ข้างหน้าข้างหน้าพี่ข้างหน้า
มันมา
เอามันติดกับดักมันติดกับดักมันติดกับดัก
มาตีกระดาษตีกระดาษเอาไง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 
เปิดประตูผมจะถ่ายรูป
ไม่ทันไม่ทันพี่ไม่ทัน
ดิดิ
มันหลุดมันหลุด
เอาไง
อ้า
ว้า ว้าถ่ายไว้
โอ้ยเหี้ยกู
ถ่ายไว้เปล่า
ถ่าย
โดน
ยิงอยู่
ถ่าย
ถ่ายได้ปะถ่ายได้ปะ
ยิงอยู่มาเอากีตาร์ทุบมึง
เหี้ยแม่ง
มัน
ผีนักร้องไอ้เหี้ยบิ๊กฟุตนักร้อง
กีตาร์ทุบมึง
เข้ามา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 
ไป10 รูปเลย
ไปแล้ว
อุ้ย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 โดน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 ผมโดนผมโดน
ไป
ผมยิงได้ผมยิงได้ผมยิงได้
ยิงอยู่แทบไม่เข้าโอ้ย
เชี่ยเชี่ยกูจะตาย
โอ้ย
มันลดไป200แล้ว
มันไปแล้วมันไปแล้วมันหนีแล้วมันหนีแล้ว
ใช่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 มันเจ็บจัด
มันเอาแค่นี้คืนนี้มันเอาแค่นี้
ผมอยู่ผมยังอยู่ผมยังอยู่พี่ผมยังอยู่ผมมาละ ผมมาละ
คืนนี้มันเอาแค่นี้พี่ผมถ่ายรูปไปครบแล้วนะ
ได้แล้วเหรอได้เลยเอาผมดู
โอเค
ได้แล้วไป 10รูปเลยกูแชะรัวๆแม่งโดนตีหัวมั่ง
เค้กก่อนนะ
โอเคสวยโอ
อะไรมั่ง
เรายังเหลือรอยตีนมันไออีก3รูปอ่ะ
เค ไปหาต้นดูต้นไม้ไว้ด้วยนะมันจะมีรอยข่วนที่ต้นไม้อะ
น้ำหมดแล้วอ่ะพี่ผม
อ๋อ
รอยข่วนของไปที่ต้นไม้ใช่ใช่ใช่
ใช้ตัวเองแล้วอ่ะ
เอ้ยวินเหลือเลือดเท่าไหร่อ่ะ
เออสินะ เอามันก็เที่ยงคืนไม่หยุดเลยว่ะ
เหลือ 25
กู 23
งั้นก็ ว่าไม่ต้องใครกดวิทยุแล้วคืนต่อไปอ่ะอยู่เงียบๆเลยให้มันผ่านไปเป็นคืนๆ
51
อย่า
เนี่ ยเสียงอะไร
อย่า ไอ้วีนไอ้สัตว์ไอ้
เนี่ยแล้วมันไม่หลาบอ่ะพี่เห็นไหมมันไม่หลาบ่ไอ้วิทย์อ่ะมันไม่หลาบ
เชี่ยนี
เราจะมีของอะไรยิงมันมันมีอะไรยิงมัน
มันมีระเบิดไงแต่เรายังไม่เจอเลยเห็นไหม
ไปแล้วไปช้าแล้วเก็บของเก็บของเก็บของ
เก็บของเก็บของเก็บแท็บเก็บแท็บเก็บแท็บ
ช้าละช้าละช้าละไปไป
เนี่ย
มันยารอบบ้านอ่ะ3ตัวตัวไหนอีกอัน
อุ้ย
ว้า
ฮะตอนเช้า
คืออะไรมันคำรามเฉยๆปะคำรามคำราม
แบ็คตรงนี้ที่มันวางเนื้อไว้เนี่ยเก็บดิ
เก็บหน่อยตัวนี้ มันสู้ไม่ไหวมันสู้ไม่ไหวจริง
เฮ้ยเจอรอยว่ะเจอรอยว่ะ ถ่ายรูปแล้วพี่
รอยตรง
เฮ้ย
สวย
ต้นไม้ปะ
ใช่รอยต้นไม้อย่าเปิด
ใช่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 
ไหนอ่ะ
วิทยุนะอย่าเพิ่งเปิดก่อน
โอ้นี่ไงเนี่ยโอ้
เฮ้ยเปิดเลยเหรอ
อย่าเพิ่งเอ้ยเนี่ยรอยเลือดไม่เหรอเนี่ยคนตายวะ
ใช่ใช่รอยเลือดใช่มันคือรอยเลือด
เออว่ะ มันน่าจะมา
แคมป์ของคนที่หายไปนี่2 คนเนี่ย
เรายังไม่เอาง่ายๆอ่ะเรายังไม่เจอปืนกลเลยเราก็ยังไม่เจอปืนหลายแบบเลยเพราะว่ามันต้องมีทุกแบบ
นี่นี่นี่คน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 
ฮะ
ไหนอะ
นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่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 
ไหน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 
เฮ้ยเนี่ยจริงๆด้วย
อุ้ยเหี้ย
เชี่ย
ถ่ายรูป
สภาพเละเชี่ย
เหี้ย
โอ้ดูมีดดิ
เชี่ย
ถ่ายรูปแล้วถ่ายรูปแล้ว เดินต่อเดินต่อขึ้นบนตรงนี้กับ
เดินต่อเดินต่อเดินต่อเดี๋ยวก่อนตีค่ำพี่ผมว่ารีบๆไปดีกว่า
นี่ตรงนี้ตรงนี้ เลาะนี้ขึ้นไปเลาะนี้ขึ้นไป
ถ่ายยังพี่ถ่ายหน้าศพอ่ะ
ตามมาตามมาเร็ว ถ่ายแล้วถ่ายแล้วเดี๋ยวมาเร็วเร็ววิ่ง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 
เฮ้ยศพคนนะย่าหันกลับมาก่อนทายก่อนศพคน
พี่ศพศพศพพี่
เออว่ะ
อู้ มึงดูสภาพสัตว์
เชี่ยอุ้ย
ถ่ายแล้ว
อย่
ชนเผ่าหรืออะไรเนี่ย
โอ้มันเอานี่
า
เชี่ย
ไปเลยไปไปไป
วิ่ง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 เร็วจะดึกแล้ววิ่งเร็ววิ่งเร็วเฮ้ยบ้านเยอะมากอย่าบอกนะเฮ้ยหลังใหม่แหละ
ครับผม
คงไม่ใช่หลังแรกนั้น
ไม่หลังไม่พี่หลังไม่
เฮ้ย หลังนี้ปลอดภัยกูดูจากทรงแล้ว
อุ้ยเยอะจังวะ ก็หมู่บ้านที่เรามาบักตอนแรกไง
นี่แหละฟาร์มที่ฟาร์มเลยจุดฟาร์มเลยเนี่ยต้องมีของดีแน่แยกไปคนละหลังเลย
ใช่
เออแยกเลยแยกเลย
คือที่สาม
นี่ยาวิญญายา
ผมเจอยาแล้วใช่นี่พี่
คือที่สามพี่
นี่เรา
ข้อความตรงนี้มันเป็นเหมือนโน้ตอะพี่นี่ลองอ่านดูแปลว่าอะไร
ไฟเฮอมันบอกให้ไปตามหาโมนิก้าอยู่ที่บ้านต้นไม้
พี่ แคมป์ได้แล้ว
บริเวณ
โมนิก้าบ้านต้นไม้เห
แคมป์ได้แล้ว
รอ
looking around บริเวณใกล้ๆน้ำตกประมาณนั้นมั้งมันบอกที่อยู่ของบ้านต้นไม้ไว้อะว่าอยู่
แบ็คอยู่ไหนแบ็ค
อ๋อ
ใกล้ๆน้ำตกประมาณนั้นจะไปปะล่ะ
ไอ้บ้านที่เราเจอบอกว่า
ปิดม่าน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 ปิดไฟ
ฮิว
คืนนี้ยังไม่บวกก่อนนะ
อุ้ยมันฮิวเร็วนี่หว่ามันฮิวเร็วนี่หว่า
อีก คื นต่อไปลุยเลยคือขออีกคืนนึง
คืนนี้ยังไม่บวชดีกว่ายังไม่ค่อยบวชใช่ไหม
นี่มีกระสุนลูกซองด้วยใครจะเอาให้มี6 นัด
ผมใช้ลูกซอง
ใครมีลูกซองกี่กระบอกอ่ะ
อ่า
ขอได้มากระบอกหนึ่ง
ซองอีกกระบอกหนึ่งต้องไปหยิบที่บ้านต้องไปหยิบที่บ้าน
เฮ้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
เชี่ยใครโทรมาวะไอสัตว์
สวยใครไปก่อน ใครไปก่อนดีกะ
เชี่ยนี่
ไม่พี่มันดังเองมันดังเอง
ไม่มันปุ่มโทรเอง
แสดงมันบังคับบวกอ่ะมันบังคับบวกอ่ะ
ตัวเกมตัว ใช่มันบังคับ
เตรียมเลย เนี่ยมันบังคับเลยอ่ะ
โอเคพี่เตรียมนะเตรียมนะ
เตรียมเลย แท็บมีอีกไหม
ปิดไฟเลย
นี่ไม่แบ็คแท็บอันนี้วางได้ปะ
ใครเขาเปิดลิ้นชักเล่นวะไอสัตว์
วางในบ้านได้ด้วย วางหน้าประตูนี้เลย
เชี่ยเอ้ยไอสัตว์
โอ้ยหลังเข้า
พี่นี่ พี่ผมจะวางแถบเข้ามาพี่เข้ามา
ยิงได้ยิงได้ตอนนี้ยิงได้ถ้าจะยิงได้ตอนนี้เนี่ย
เผาแล้ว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 
สวยสวย
ยิงยิง
ยิงมันยิงมันยิง
สวยสวย
ยิงยิง
มันยิงมัน
สวย
สวยสวย
ยิงมัน
สวย
เออ
สวยสวยสวย
ยิงมันเฮ้ยไป
สวย
เฮ้ย
ไหน
ตาย
เอามาพี่ผมจะวางแถบผมวางแถบ
ตาย ไปไหนมึงไปไหนมึงไปไหนมึงไปไหน
โอ
ต่อยมาก่อนเดี๋ยวยิง
้
flare เรื่อยๆมีอีกสามมีอีกห้านัดใครชุบแบ็คได้ชุบ
ชุบไม่ได้พี่ชุบไม่ได้ชุบไม่ได้ชุบ
กูก็ดาว
ผมไม่มีผมไม่มี
ไม่เป็น
ไอ้วางแถบอีกแล้ว
ผมไม่มีผมไม่มีผมไม่มีเหมือนกัน
มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว
เอาตายเหรอ
มันมาอีกแล้วเออสวยสวยสวย สวยมาติดแถบมาติดแถบ
เออยิงแม่งเลย
มาติดแถบ
ยิงแม่งเลยเอ้ยพี่เอ้ย
อ่า
โอ้ย
อ่า
โอ้ย แย่แล้วพี่แย่แล้วเออ
สู้สู้ ไหนไหนสู้สู้
เชี่ยผมล้ม ช่วยกันยังไงอ่ะ
เลือดก็ไม่มีเหลือแล้วว่ะเลือดก็ไม่มีเหลือแล้วอ่ะ
เออเลือดเราไม่ได้ออกมาเยอะขนาดนั้นน่ะ
พี่ว่าพี่วิ่งหาเลือด
มันมาแล้วยิงมาดีกว่า
เฮ้ยพี่มาแล้ว
เชี่ย
ไม่เอาพวกมาตีกูด้วยล่าสุด
เฮ้ยมันเอาพวกมา โอ้ย เชี่ยโดนกระทืบกูตาย
ไปกันครับไปกัน ไปกัน เอา100เอ้ย 1,000แล้ว 1,000แล้ว
ไอ้มึงว่า
เชี่ยแล้ว
1,100
วินไป
เนี่ย
1,600
สวรรค์แล้วสัตว์วินไปสวรรค์แล้วไอ้เหี้ย
มาด้วยกันไปสองไม่ เอ้
<laughs>
ย
หรือมันมีวิธีชุบอยู่วินแต่เราไม่รู้หรือเปล่า
อ้าว
ตายสามแล้วแหละพี่ว่า
เชี่ยโดนกับดัก ไอ้เหี้ยงอม
เอาไงพี่ทีนี้
เออมีน้ำมันนี่
งอมดิ
รอดู
มีน้ำมันนี่จุดลาดก็ได้นะเผาบ้านแม่งเลยน้ำมันเติมรถป่ะลองเติมรถดูไหม
ลองดู ยิงย่ายิงย่ายิง
เออยิงกันมันระเบิดป่ะเอ้ยอย่าเพิ่งดีกว่าฮะ
ลองยิง
สวย
เอ
อ๋อ
้ยอ๋อยิงใส่บิ๊กฟูดพี่
โอเครู้แล้ว
ใช่ใช่ใช่
เออนี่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 เห็นอีกถังละ
เออมีอีกถังใช่ปะ
พี่อะ ร่วมสาบานป่ะพี่อะ
ไปสาบาน
ทำอะไร
ฆ่าตัวตายไง ตายด้วย
<laughs> เพื่ออะไรวะ เชี่ย เพื่อ
บิ๊กฟุตมาบิ๊กฟุตมา
เอาไอ้เหี้ยพี่พูด
แตก แตก
ไอ้เหี้ยโอ
กูตายอย่างนี้ดี้ตาย
ย
ตายโอ้
ย่า
ไอ้เหี้ย
ย่า
พี่
ย่า ตาย
โอ้
ไอ้เหี้ยมึงมาเลยตอนนี้เนี่ย
ไอ้
อะไรไม่รู้ว่า
โคตรเหี้ยเลยเมื่อกี้
เราไม่สามารถจัดการบิ๊กฟุตได้นะครับและก็ใครที่เล่นเป็นก็แนะนำเราด้วยนะว่ามันสู้มันยังไงมีวิธียังไงและสำหรับคลิปนี้ต้องพอไว้แค่นี้ก่อนครับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยเอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ